คุณผู้ชมครับที่พระโขนงอันนี้ในกรุงเทพมหานครเลยนะครับมี คนร้ายสองคนนะฮะถือว่าเป็นโจรแล้วกันโจรที่ดักจี้ชิงทรัพย์เหยื่อ
อือฮึ
กำลังก่อเหตุนะฮะกำลังก่อเหตุอยู่
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยผมเอาเคสนี้ก่อนเคสนี้คือที่ซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ดแล้วเหยื่อรายอื่นก็โดนในซอยนี้เหมือนกันนะครับถือว่ากำลังน่ากลัวเลยคุณผู้ชมฮะไอ้โม่งสวมหมวกกันน็อกคนหนึ่งและสวมไอ้โม่งคนหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้คนขี่สวมหมวกกันน็อกไอ้คนที่ซ้อนอ่ะสวมไอ้โม่งแล้วคนซ้อนนี่แหละเป็นคนลงมือมาก่อเหตุอย่างภาพเหตุการณ์นี้คือสาวสองนะครับ
อือฮึ อา ค่ะ
เลิกงานตอนเช้าหกโมงเช้าคุณตาลกำลังจะเดินกลับที่พัก เจอดักแล้วก็ทำร้ายร่างกายจะชิงทรัพย์แบบนี้ดูคลิปเต็มๆนะฮะ นี่ใช้อาวุธมีดนะครับในการบุกเข้าไปจี้
อื้อฮือ
แล้วก็ทำร้ายเขาด้วยนะครับเห็นบอกว่าเอามีดเนี่ยแทงบริเวณตรงกกหูใบหูเนี่ยตรงนั้นเลยนะครับ โอ้โหหกโมงครึ่งตอนเช้าอ่ะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยตัวของผู้เสียหายท่านนี้ที่เป็นสาวสองผมเรียกคุณบีแล้วกันไปแจ้งความแล้วนะครับเธอแจ้งความแล้วบอกว่าตอนนั้นเพิ่งเลิกงานกำลังจะกลับเข้าบ้านนะฮะเดินในซอยนี้สุขุมวิทแปดสิบเอ็ดคนร้ายขี่มาประกบแล้วมองหน้าก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนขี่หายไปไหนไม่รู้
ค่ะ อื้อฮือ
แล้วกลับมาอีกทีคือบาร์ข้างหลังครับเอามีดด้ามมีดเนี่ยตีหัวเลย
ค่ะ
ตีหัวเสร็จก็ลงมาแล้วก็ก่อเหตุในลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะลองฟังเธอดูหน่อยครับ
เราก็เห็นแล้วมันมองหน้า พอมองหน้าเสร็จเราก็เลยปิดเพลงในโทรศัพท์ เดินขึ้นไปเรื่อยๆกำลังจะถึงใกล้จะถึงแล้ว ก็หันไปมองอีกก็เจอสักพักหนึ่งมันก็ขับรถ ได้ยินเสียงเพราะว่าไม่ได้เปิดโทรศัพท์ได้ยินเสียง มันก็เลยขับรถขึ้นมาเลยแล้วก็ตี เอาด้ามมีดอะตีเคาะที่หัว
ตีเข้าตรงไหนครับ
เคาะที่ตรงนี้
อืมครับ
สองที ใกล้ๆกัน
ก็ได้แผลที่ศีรษะที่หน้าแล้วก็ที่ศอกด้วยนะครับจาก
เราก็เห็นแล้วมันมองหน้า
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกอีกเหยื่อรายหนึ่งนะฮะคือรปภ
อือฮึ
รปภคือพนักงานรักษาความปลอดภัยนะฮะทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
ค่ะ
ปกติเลิกงานกะเช้าเหมือนกันเนี่ยหกโมงกำลังจะเดินกลับที่พักครับปรากฏว่าเจอไอ้คนร้ายสองคนนี้มาเล่นงานเหมือนกันเข้าทางด้านหลังก่อนเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่คิดจะสู้เลยนะครับก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับก็
อือฮึ ค่ะ
เห็นบอกว่าโดนคนร้ายเนี่ยพยายามจะชิงโทรศัพท์มือถือ ตกใจมากจริงๆเพราะว่าทำงานซอยเนี่ยมาสามปีไม่เคยเจอแต่พอบทมันจะก่อเหตุคุณผู้ชมดูนะฮะอันนี้เหยื่อสองรายแล้วใช่ไหม
อืม มารัว
ล่าสุดทราบอีกทีหนึ่งมีเหยื่ออีกสองรายฮะเป็นทั้งหมดสี่รายแต่ว่าก่อเหตุในพื้นที่สน.คลองตันอันนี้พระโขนงคลองตันก็ก่อเหตุอีกสองครั้งนะครับแต่ไม่ได้ก่อเหตุตอนหกโมงเช้าก่อเหตุตอนตีสี่กับตีห้า
ๆโอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็ไปทำร้ายเหยื่อนะครับแล้วก็ขโมยมือถือขโมยกระเป๋าขโมยพระเครื่องล่าสุดจับแล้วครับจับแล้วสองคนนี้นะฮะสน.พระโขนงไปจับมาเรียบร้อยนายสักกรินอายุยี่สิบกับนายปริญญาอายุยี่สิบเอ็ดปีไปจับที่ห้องพัก
อืม อื้อฮือ ค่ะ
อ่าตำรวจก็ตามจนเจอแหละครับก็เจอทั้งหมดของเกิงของกลางมีดที่ใช้ก่อเหตุนะฮะคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
ยังหนุ่มยังแน่นมือเท้าดี ๆ มีครบนะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ดูสิ เออมาเป็นโจร
อืม
ปล้นเขากินง่ายเหรอ อ๋อ สองคนไม่ให้ปล้นชิงทรัพย์นะคะ
ชิงทรัพย์ชิงทรัพย์
เออ
อายเขาไหมฮะคนพิการบางบางท่านนะฮะเขายังทำงานเยอะกว่าคนพวกนี้
เนาะ เออ ไม่รู้จะคิดได้ไหมนะ